ทุกคนรู้กันไหมคะว่าฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่มีความสำคัญต่อการนอนหลับเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเขานะคะเป็นสารที่ช่วยควบคุมระบบนาฬิกาชีวภาพหรือ biological clock ของร่างกายเรานั่นเองค่ะ ซึ่งฮอร์โมนเมลาโทนินตัวนี้เนี่ยทุกคนรู้ไหมคะว่าเขาเป็นฮอร์โมนที่ถูกสังเคราะห์มาจากกรดอะมิโนทริปโตเฟนนะคะที่ต่อมไพเนียลในสมอง โดยมีความมืดนะคะเป็นตัวกระตุ้นให้หลั่งเมลาโทนินเข้าสู่กระแสเลือดและเขาเนี่ยจะหยุดหลั่งนะคะ เมื่อเจอแสงสว่าง ในปัจจุบันนี้เนี่ยเมลาโทนินนะคะจะมีอยู่ 2 ประเภทใหญ่ ๆนะคะ ก็คือเมลาโทนินที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมา แล้วก็เมลาโทนินจากธรรมชาติก็อย่างเช่น ไข่ นม ส้ม กล้วย สับปะรดอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วทุกคนยังรู้กันไหมคะว่าในทาร์ตเชอร์รี่เนี่ยก็เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีศักยภาพอย่างแอนโทไซยานิน แล้วก็เมลาโทนินสูงมาก ที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับเนี่ยให้ดีขึ้น แล้วก็ยังเสริมระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะคะ ให้แข็งแรงขึ้นอีกด้วย อันนี้คือ LUKKME ลักสลีฟค่ะ เป็นเมลาโทนินจากธรรมชาติไม่ใช่ยานอนหลับนะคะ 1 เม็ดของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับเชอร์รี่ 2 กิโลเลย เป็นวิตามินที่ช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับได้ง่ายขึ้นสำหรับใครที่นอนหลับยากหลับไม่สนิทนะคะ มีอาการนอนหลับๆตื่นๆในตอนกลางคืนเนี่ย LUKME ลักสลีฟตัวนี้เขาช่วยได้นะ กินแค่วันละ 1-2 เม็ดก่อนเข้านอน 15-30 นาทีนะทุกคน เป็นแบบเม็ดเคี้ยวๆเลยกินง่ายนะคะ ไม่เหม็นไม่คาว feel แบบเหมือนเรากินวิตามินซีตอนเด็กเลยค่ะ กินเสร็จแล้วไม่ต้องดื่มน้ำตามนะคะ เพราะอาจทำให้เขาเนี่ยเจือจางได้เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้านอนได้เลยค่ะ ไม่แนะนำให้เล่นมือถือหรือดูซีรีส์นะ ตื่นมาแล้วเนี่ยไม่มีมึนไม่เบลอสดชื่นพร้อมรับวันใหม่ รักตัวเองด้วยการนอนที่ดีด้วย LUKME ลักสลีฟนะคะ